จุงกะแดนแซ่บอยู่มาพี่น้องเรามาเดินหาร้านกาแฟ กินกัน เอาเจอแล้วนี่ เนสคาเฟ่เข้าไปกินดู เข้าไปดูก่อน ได้มาแล้วพี่น้อง มาชิมกันเลยพี่น้อง Black Coffee Americano เราไม่กล้านั่งกินในร้าน เพราะว่า ร้านหรูหรามากเราแต่งตัวดูครับปลอนๆ เรียกเข้าไปสั่ง พนักงานงงๆครับ เอ ว้าว เจ็บจน นี่ครับ Nescafe รสชาติ ออนร็อกมาก ว้าว เราเข้าไปสั่งที่แรก คนขายงงๆครับ ยังไม่ลุกขึ้นมา เพราะเราแต่งตัวปอนๆมาก แต่ร้านหรูมากนะครับ ว้าว พอสั่งเสร็จแล้วเรา ไม่ เดินออกมาเขาคิดว่าเราจะนั่งกิน พนักงานบอกขอบคุณค่ะที่มาอุดหนุน ก็ยังโอเคอยู่ ทีแรกเขาก็สงสัยอยู่ เอ๊ะ นายคนนี้เข้ามาทำอะไรเนี่ย แต่งตัวเหมือนบ้านๆนะครับนี่เขาแถม ครับ กาแฟรสชาติดีอยู่ อยู่ติดกับธนาคาร กรุงเทพ ว้าว60 บาท ร้านหรูดูแพงแต่คนซื้อไม่แพง เขาแถมช็อกโกแลตใช่ไหมครับกินดูดิช็อกโกแลต คิดครับ คิดแคบคิดแคบแคบ ว้าว อร่อย ว้าว เข้ากันกึบ คุ้มค่า60 บาท